นะเน้นทุกลูกนะเน้นทุกลูกเน้นทุกลูกเออระวังนะ ฮึบเนี่ยขอบอล ฮึบมามาฮึบ ขอบอลเดินขอบอลขอบอล ฮึบเดินมาหน้าเลยฮึบ ดู เดี๋ยว ฮึบขอบอลเดียวขอบอล ฮึบมามาข้างหน้า ขอบอลเดินขอบอลขอบอลฮึบ พูดมา โอเค ฮึบเนียวมาขอบอลเนียวฮึบ มาเนียวมามาฮึบ พูด มาหน้าเลยฮึบ พูด ฮึบเนียวขอบอล พูดฮึบมา โอ้เนียว ฮึบเอิญมาฮึบขอบอล โอ้ยเย็นมาตำแหน่งตำแหน่งมา ฮึบเซ็ต
โปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรเมืองทองนะครับก็คือการบุกเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ณ สนามสามอ่าวสเตเดียมในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับเราจะบุกเยือน พี ที ประจวบนะครับเราก็เตะดึกซะด้วยละครับคุณผู้ชม สองทุ่มตรงนะฮะโอ้โหกว่าบอลจะเสร็จ สี่ทุ่มนะครับอ่ะก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับท่านไหนบ้านใกล้เรือนเคียงประจวบนะฮะอย่าลืมแวะไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่สนามสามอ่าวสเตเดียมด้วยนะครับ อ่ะทีนี้วกมาถึงภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของสโมสรเมืองทองนะครับวันนี้นะครับทางสตาฟโค้ชแยกนักเตะออกเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มที่ลงสนามในปริมาณที่เยอะในเกมที่เราเอาชนะนครปฐม สามหนึ่ง เนี่ยก็แยกให้กับโค้ชพีโค้ชฟิตเนส recovery แล้วก็ train ในส่วนของความฟิตแยกออกไปเลยนะครับส่วนน้องๆที่ลงสนามในปริมาณที่น้อยหรือไม่ได้ลงสนามเลยในเกมที่ผ่านมานะครับก็มาอยู่ในส่วนของฟิตเนสกับโค้ชชิดแล้วก็จะต่อเนื่องโดย session ของโค้ชเจเจษฎาจิตสวัสดิ์ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เรียกว่าเกมเยือนมันยังเป็นเกมที่ยากทุกๆนัดยิ่งสำคัญเราเยือนแปดเกมติดต่อกันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยละครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในเกมเยือนแต่ละนัดหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นโจทย์เป็นการบ้านที่ยากของสตาฟโค้ชทีมงานในการพัฒนาสโมสรเมืองทองในอีกแปดเกมในเกมเยือนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศการ training บางส่วนของคุณพลกิเลนพยองนะฮะ โดยเฉพาะการฝึกซ้อมของ keeper ผู้รักษาประตูนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นการฝึกซ้อมในปริมาณที่เข้มข้นขึ้นของพี่เอิญพีรพงษ์เรือนนินนะครับ หลังจากที่ค่อยๆฟื้นฟูอาการบาดเจ็บกลับขึ้นมา เพื่อที่จะมาเป็น choice เป็นตัวเลือกให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองล่ะครับ
เนสปาล์มไม่มีอะไรนะ เอาแค่จังหวะ ปึ๊บปึ๊บข้างหน้าปึ้งถอยหลังปึ๊บรับลูกเลียด ปึ๊บกลับมาที่เดิมปึ๊บออกอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ ดับเบิลกับพี่ถอยหลัง พุ่งที่ข้างหน้า
ไม่ต้องรีบใช่ไหมพี่พอหนึ่ง
เอาจังหวะตึงๆ
ตึงๆแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ ระวังนะ มามามาไม่ได้ แล้วโคตรยากพี่ลูกไง
โอเคไหม พยายามถีบมาข้างหน้าได้นะถีบมาข้างหน้าได้
ใหม่พี่
โอเคที่ไปที่เสานู้นเลย โอเคพี่เลี้ยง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 พี่กลับมาที่ที่สีแดงครับ สื่อสารครับ โอเค yes โดนเลี้ยงมาถึงเสาแล้วให้เขา yeah ชัวร์ another player yeah another ball yes สื่อสาร communicate ครับ turn ไปนู่นเลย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 เยี่ยมโอเค yes เอ้ timing ในการเชิญนะจี้รอรอรอไปไหนเรียบ yes เชิญ เรียบโอเคครับ ตองครับ yeah ครับ เชิญ ครับโอเค ลงไปลึกกว่าสีส้มก็ได้นะลงไปลึกกว่าสีแดงก็ได้นะ แล้วเชิญแล้วเลี้ยงรอ โอเคโอเคครับ run มาเลย run มาเลยครบแล้วพอออกเสาที่สอง run มาเลยไอ้คุณนายเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาที่เสา โอเค เลี้ยงบอลขึ้นมา รอมาที่เสาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาแล้วดู timing เขา โอเคแล้วให้แค่นั้นเอง ฮึบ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 กลับมาโอเคฮึบ เออแล้วเลี้ยงรอแค่นั้นเอง ไปที่มีที่มีครับ พอเขาออกเสานี้ออกได้เลยนะ ออกเสานี้ครับ อ่า เอ้ฮึบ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  yes ฮึบ เออเลี้ยงรอโอเคฮึบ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  เอ้ เอ้ฮึบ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  เอ้รู้จักกลับรู้จักเชิญรู้จักเลี้ยงรอ timing ครับยัดเลยนะโอเค โอเคครับ อ่า พี่พี่เอียงสลับมันเหมือนกันสลับตัวนอกในอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ทำให้เหมือนกันพี่เอียงมาเลยครับ ครับ รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับครับครับ เอ้เชิญครับเลี้ยงรอหน่อยโอเคเออเออ โก้โก้ฮิมโก้ฮิมครับ ย่า ปิดดีปี ครับครับครับเอ้ปุ๊บครับครับ ครับรู้จักหยุดรู้จักครับ
อะไรเย็นหมดเลย
ข้างหน้าเร็ว เร็วเตะมาหน้านะพยายามถีบมาหน้า ปั๊บ ปึ๊บ โอ้นิโอ เดี๋ยวโม ปั๊บ กูดนิโอ มากเลยแน่นมากเลย ปั๊บ กูด โอเค ปั๊บ เดิน
เดี๋ยวไปไหมพี่
เอิญเอาจังหวะตัวเองนะเอิญ
ได้ได้ได้ กูเซฟกูเซฟ
ปาดไปปุ๊บลุกขึ้นมาเซฟนะ ปึ๊บ
กูแอน
ปึ๊บ โง่ ปึ๊บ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 
เซฟ โอ้ อันนี้พี่ตองไหนใช่ไหมครับ